สวัสดีค่ะมะละกอสวยๆนะคะ ต้นนี้นะคะพี่ลินชอบมากค่ะ ตามอร่อยนะคะ มันจะกรอบค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นสูงมากค่ะ นี่เลยค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ หักไปแล้วค่ะเพราะโค่นนะคะ ลมแรงนะคะ แล้วก็มันดกอะค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ โค่นไปแล้วค่ะ แบบดกมากนะคะ ลูกสวยมากค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมสวยคะ สวยมากค่ะ แต่พี่ลินว่าสวยนะคะ ลูกเขาใหญ่นะคะ เรียงกันสวยมาก อืม ว้าว นึกถึงเมนูอะไรบ้างคะ ส้มตำเนาะ แล้วก็อะไร แกงส้มนะคะ แล้วก็พวก เอ่อ แกง เอ่อ เผ็ดอะไรเงี้ยค่ะ มะละกอนะคะ ตำส้มนี่จะยอดฮิตหน่อยนะคะ มะละกอ ต้นนี้แบบโอ้โห ยาวนานมากค่ะเพื่อนๆสูง แล้วก็ ต้นนี้ประมาณ โอ้โห สองปีแล้วค่ะ ยังไม่ตายนะคะ ยังมีลูกให้เรากินตลอดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ